ครับผมสวัสดีกันวันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์สองรอบที่ผ่านมาเดินไม่ดีครับ แต่ที่สังเกตผมสังเกตดูมันย้อนผมสองรอบเลย ย้อนเด่นผมทั้งสองตัวสองรอบเลย วันนี้ เมื่อมันกันเมื่อมันย้อนมากครับ วันนี้จะเล่นชุดเดิมครับ โอเคครับลาวสตาร์ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า นะครับ และสามสี่พอทักปุ๊บหายเลย พอพอไม่ทักปุ๊บมาเลย เมื่อวานนี้มาทั้งสามทั้งสี่เลย กวนครับลาวสตาร์วันนี้เด่นศูนย์ครับ ฟันศูนย์นะครับ ขาลูดขาวิ่งจากศูนย์ครับ รองห้าครับ เจาะครับ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แล้วก็ชุดห้านะครับ สามห้า ไม่ใช่สามไม่ใช่สามสิบห้าดีกรีนะครับ สี่สิบห้า อ้าวสี่ห้า เก้าห้า โอเคนะครับ ร้อยใส่ห้าครับ ร้อยใส่ห้า แล้วเรามาลุ้นกันครับว่ามันจะย้อนเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะมันย้อนผมสองรอบติดเลย ย้อนผมแบบย้อนแบบเด้งเลย ย้อนแบบเด้งเลยวันนี้ ลองจับดูดิ มันจะย้อนอีกไหม ถ้าย้อนจะจัดให้ <laughs> หน้ามาครับ หน้ามา ผมว่ามันหน้ามา เพราะว่ามันย้อนสองวันติดแล้วว่า ถ้า ศูนย์สาม เพราะสามสี่ สามสี่ มันหลุดไปรอบเดียว เมื่อวานนี้มาคู่เลย ก็ยังน่าจะมาต่อนะครับ แต่ถ้าชอบเม็ดเดียวก็ชอบ ศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์ห้า เนาะ ลองพิจารณาดูครับ ลาวสตาร์ออกผล สิบห้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีโดยประมาณครับ แล้วมาลุ้นกันครับ สำหรับขาเล่นลาวสตาร์ครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ในเมื่อมันเดินไม่ดีมาสองรอบก็เล่นกันเบาๆไปก่อนนะครับ หรือตามท่านที่เดินดีไปก่อนก็ได้นะครับ โอเคครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมนะครับ รบกวนกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับ ไอ้พวกกด dislike ไม่ต้องมานะครับ ไม่ต้องมาแสดงความถ่อยใน ในช่องผมครับ มาเห็นมาเรื่อย สองสามคน สองสามคน สงสัยขาดความอบอุ่นผมว่านะ พวกนี้น่าเป็นพวกขี้ฉา ไม่เป็นไรครับ ถือว่าทำบุญทำทานไปแล้วกัน โอเค ขอให้รวย ขอให้รวยดาวสตาร์ครับ เดี๋ยวมาเจอกันสามฮานอยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ